พลิเคชันซ่อมบำรุงครับผมสำหรับจริงๆตอนแรกอะเราทำมาให้กับโรงงานแต่ว่าคราวเนี้ยด้วยความที่โปรแกรมเรา
อืม เริ่ม
flexible มากๆก็มี
อืม
ธุรกิจหลาย ๆ อย่างอุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมเขา adapt เอาไปใช้ครับผมอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยก็มีลูกค้าของเราที่เป็นโรงพยาบาลเป็น
อืม อืม
เกษมราษฎร์อินเตอร์แล้วก็มี โรงพยาบาลที่พม่า IU International ก็จะเป็นโรงพยาบาลสเกลขนาดใหญ่ที่เขาเอาของเราไปใช้ ก็เขาจะเอาไปดูเรื่องเกี่ยวกับเพื่อการทำเหมือนPM ก็คือการเหมือน จะมีเวลาสมมติว่าอุปกรณ์การแพทย์หรือว่า facility ต่างๆในอาคารนะครับผมก็จะมีการเหมือน ทำ maintenance ตลอดเวลาทำการเข้าschedule เข้าทำงานเช็คเช็คเครื่องจักรเช็คอุปกรณ์ตลอดเวลาก็ตัวโปรแกรมเราครับผมจะเอาไว้ช่วยในการจัดการตัวตรงนั้นแล้วก็สามารถ เก็บเป็น record ไว้ให้ดูย้อนหลังได้ ก็เอามาช่วยแบบบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็ การซ่อมบำรุงภายในอาคารได้
อืม
สวัสดีครับของผมเป็นระบบสำหรับคำนวณ
ครับผม
carbon footprint ภายในองค์กรครับ ซึ่งจริงแล้วตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันเอาทำมาเพื่อ simplify ตัว standardize ต่างๆ
อืม
ในการคำนวณ carbon footprint ภายในองค์กร อย่างเช่น พวกโรงงานอะไรเงี้ยครับ เวลาจะมีส่งออกเนาะมันก็จะมีพวกมาตรฐาน CBAM มาตรฐานอะไรต่างๆ ที่มันมี ภาษีในเรื่องของคาร์บอน
อืม อืม
ซึ่ง
ESG
ESG ครับถูกต้อง
อ่า
แต่ทีนี้เราจะอยู่ขาแค่คาร์บอน